เอาทีไหนทั้งหลัง
สวัสดีครับ
โอเตเออถึงแล้วล่ะ
แล้วเมื่อไหร่นะแกกับเจชนะสักพักหนึ่ง
มา
บรรยากาศ
มันเป็นแบบ
สระน้ำ
มา
แม่
นี่ปลา
ตาม
เหมือนระวังขอบคุณนะ
พยูน
ตาม
แม่
บัวบัวบัวเอามันบ่ได้นอนหลับไม่ค่ะไม่อยากเมื่อคืนคืนนี้อย่าชวนกูนะ
มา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 เขาไหวน้ำแค่กันเพื่อให้ชนะไอ้นั่นไอ้พันหนึ่ง
ไม่ต้องมาถ่ายเลย
ท้ายรถท้ายรถเรียนแบบนะ
ปิดเพลงฉันไหมได้อยู่ไหม
ใครใครใครว่าอยู่นี่ใครแพ้ก็คือกินโบกินกินทุกหนึ่งโอเคโอ๊ยกูได้แพ้กินโบกหนึ่ง
ถอดเสื้อในเลยถอดเสื้อในให้ติดเหลืองเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
วันหยุดนะครับผม
มันจะไปเกี่ยวมันหวานเนี่ย
เออ
ฮะ
มันไม่ได้
มันหวายยามเนี่ย
เอากระถอดที่ละแม่
มันหวายยามยาก
เออก็ได้เกี่ยวกับว่ายน้ำมันดอกมัน มันบ่สบายโต
มันหวายยามยาก
อ่ะ โอ้โห
อุ้ยไม่เอาเห็นนม
อันนี้คือการว่ายน้ำนะคะนี่คือว่ายน้ำนะคะ
อ่า
อ่าขย่งไหม
มาแข่งกัน
อีกดนี่มันสระน้ำไม่ใช่น้ำคลองที่บ้าน
ในตัวใดวัดเอาดี
ไม่ อีนางกด เอ็งว่ายเป็นสระน้ำไม่ใช่ว่ายคลอง มีลีลาการว่ายหน่อย เออ ไม่ใช่โดดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
พี่มดไปรื้อสระที่บ้านทำอย่างนี้เถอะจะได้ไปเล่นน้ำ
ดูสิดูดูการว่ายนะ
เออ
มาแบบคุณหนูเขาจะไหมเนาะมาแบบคุณหนูเนาะเออเบาๆคือลูกคุณ
เออ
พี่รู้คุณเขาจะถามเขาจะว่าอย่างนี้เนาะอย่างนี้เนาะ
ว่าแบบลูกคุณ
ว้า
เออ
ว้าคุณเออ
เออ ต้องว่ายแบบนี้ อีกดเกรงใจสระหน่อย ไม่ใช่มวยวัด เออ
ถ้าผีเสื้อสมุทร
ว่ายแบบมวยวัดไม่ได้นะ
เราก็ต้องไหว้ค่ะผีเสื้อสมุทร
เออ นี่ครับ โอเคครับดูครับ ไอ้กด
เธอลืมตาในน้ำได้ไหมเนี่ยได้
เออ เฮีย
มีกฎ
เฮ้ย
บอกรัดไปก่อนแล้ว
กดกดตีลังกาได้ป่ะ
ไม่ได้หรอก อันนี้มันเยอะ
วัดตีลังกาวัดตีลังกาได้แล้ว
เออไม่เอาเลยเสียอ่ะน่าจะไปสายเยอะ
นิดหน่อย
คลิปเนี้ยไม่เอา
โยนเล็บอยู่ในน้ำ
โอเค
ไม่กลัวแบบเอาเล็บอยู่ในน้ำแล้วแบบโลหูแบบมวยกู
อันนี้ปลาพยูนนะครับผม นี่ปลาพยูน ปลาพยูน
คือสัตว์
ครี
เขาเห็นบอส
ครี
กูเลยว่าได้ยินกูเลยว่าได้กินยา
อุ้ยคือหนาวแท้
นี่ครูเอเขาน่ารักมากครับ
กูกำลังเอาเหล่ามายกแล้วตอนนี้
น้ำมันต้องอุ่นนะจริงๆแล้วอ่ะ
ลงมามันอุ่นเอง
ว่าไงกูกำลังสิยกเหล่ามาปิดเพลงอยู่บัดนี้กูเลย
ลงมามันก็อุ่นเองค่ะ กระโดดลงมาเลย
หันหน้ามานี่หน่อยโซ
กระโดดมาอุ่นเลย
โซหันหน้ามาหน่อยครับ คุณตูครับ
โอ้ยพี่มดอัน มีสูตรเจ้าใส่เสียนะอยู่แต่กระดาษทายแล้วเนาะ
โอเค
เออ ถ่ายไม่ได้นะแบบเนี้ย
โอ้ยไม่เป็นไรหรอก
ไม่ใช่พี่มด
ใช่มันภาพโพสต์บางครั้งเราก็ต้องเก็บมิดไว้บ้าง
โอเค ไม่เป็นไร โอเคลงไปเลยไม่ถ่ายแล้วมา
ภาพลักษณ์แก พวกหนูไม่เราพวกหนูไม่
ไอ้เปาไหนโชว์นมหน่อยไอ้เปา
พวกหนูไม่ซีเรียสดอกเนี้ย แต่ผู้หญิงไงมันต้องเซฟ
ว่าว่าหนาวไอ้สูลงมาแล้วมันหนาว
เอา
บอสไม่สูลงมามันจะอุ่น
แม่ลงมาเลยจะอุ่น
อุ่นนะเนี่ยจริงๆพูดจริงข้างล่างมันอุ่นมาก
ตื่นมามันหนาว
ลึกไหมนี่
บอลึกนี่ไหมนี่ไหมนี่ไหม
ไว้
มาครับเตง
ไม่เอาลึกแล้ว
ถ้าลงมาแล้วมันสีอุ่นเลย
บ้านติดเตียงห้องเลย
ไอ้วัดเออ
หนาว
เดี๋ยวก็อุ่นเอง
บ่หนาวบ่หนาว
หนาว
บ่หนาวร่างกายมันกำลังปรับอุณหภูมิ
เดี๋ยวมันปรับ
อะไรก็
อยู่
อุณหภูมิ
เออเดี๋ยวให้ดูสลบ เดี๋ยวเล่นน้ำสลบแต่วันนี้วัดหัวหน้าทีม วันนี้กี่ทุ่มคะ
วันนี้ตั้งนาฬิกาปลุกสักทุ่มหนึ่ง
ค่ะ
เออ
โอ้โหพวกมันตื่นเหลือเกิน
เออเดี๋ยวหกโมงก็ตื่นแล้วล่ะ
หนาว
อ่า
เหรอ อีปานพูดจริงเหรอมันไม่ตื่นนะ
ถ้าไม่ตื่นนะ
อ่ะแล้วแล้ว
ฟ้าวันนี้สวรรค์เป็นใจมากเลยดูฟ้าสิ
ใช่น่าอาบมากน่าเล่นมาก
เบิร์ด หกโมงตื่นพอดีปาล์มอาบน้ำปาล์มปาล์มเออเดี๋ยวก่อน
ทำไมมันไม่อุ่นเลย
อุ่นแล้วก็อุ่น
เดี๋ยวก็อุ่น
อีกนิดเดียวแม่จะแบบว่า
เดี๋ยวมันก็อุ่น
ให้ปาล์มนอนรอ
ได้ ปาล์มนอนนอน
ไปกัน
เออ
รอ
แม่อย่าไปดูโชว์
เอ้ยหนาวเอ้ย
ไม่อยากไปดูกี
มันมีแค่อีสานนครสิบสีใช่ไหมโซนนั้น
ใช่
อ่ามึงอยากเบิ่งขนาดไหน
แล้วแถวบ้านเราล่ะ
ไม่ถ้าย้อนกลับไปโกสุมก็
โอ้ยไม่ย้อนหมายถึงแถวเนี้ยแถว
นั่นล่ะ ไม่มีแถวนี้ไม่มี
ผมมีแล้วผมมีแล้ว
โอเค
ปฐมขอนแก่นนครไอใจเกินร้อยอยู่อันอยู่โกสุม
ครับครับครับผุนกับยุโกไอยุท่าพระ
ความความผลกับยุทธาภายุคุณเบิร์ด
ระเบียบกับยุผลท่าผุน
มีแต่คณะนี้ล่ะ ที่กูอยากเบิ่งน้ำเพราะว่าก็มีคนรู้จักพร้อมก็เลยอยากไปหาอีแต้ม
งานที่เป็นท่าที่เป็นท่าพันเท่า
เถอะเถอะเถอะ
แล้วไปหาไอ้น้องเฟิร์สพร้อม
อีบอกกับกูสาไป
อลังการงานสร้างค่ะ อีแก้วหน้าม้า ซ่อนรูปจริงๆเลย
เอามัน มันมันบอกว่า เอออันบอกเออ
แม่เสื้อในหนูหายซักยัง
สวัสดีครับ สวัสดีครับใช่ครับ FC ครับ
จากที่นั่งกี่คนต้องถามเขาด้วย
อย่าทายไม่เอา
สิบคนหมดแล้ว
อ๋อก็ปิดไปเถอะนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรแล้ว
ขออยู่หน้าๆนะจะได้ดูไม่ใช่ไปนั่งอยู่กลาง
แม่นั่นน่าคือติดอันนี้เลยเหรอติดแคทวอล์กอย่างเงี้ยเหรอ
อย่างเงี้ยหงายขึ้นไปอย่างเงี้ย
เอานะพี่พี่บอกว่าเอาเอาข้างลำโพง
โทษตรงกลาง
อ่ะ
ไว้เอาค่าเอาเอาค่าลำโพงตี
บอกใหม่ได้ก็ยังไม่ปูหรอกตอนเนี้ย
เอาค่าลำโพงเลยบอก
เยื้องเยื้อง
เยื้องๆลำโพงเข้ามาข้างใน
เหมือนตรงอยู่ตรงขาไฟเรา
เออ
เพราะว่าถ้าอยู่กลางเราลุกแบบอย่างนี้ไม่ได้
อ่ะได้
เออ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 
แต่ถ้าอยู่อยู่ลำโพงเลยมันก็บุ้มบุ้มบุ้ม
เออ
ก็เลยเออเยื้องออกมา
เยื้องเยื้องไม่เอาเอาง่ายว่าตรงขาไฟเราตรงขาไฟเรา
ลำโพงเข้ามาเกือบตรงกลางแมน ประมาณนั้น แต่ว่าอีคนปูน่ะก็จะหูเรียงบอ
จะรู้เรื่องบอ
เดี๋ยวโทรบอกมัน
แล้วต้องโทรถามแต้มสีไหมให้
หน้าลำโพงแต่ขยับเข้ามาใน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 เวที
ใช่
ไม่ต้องออกไปนอกอย่างเงี้ย
ตรงกลางเวทีก็ขยับมาอีกนิดเดียวแค่นั้นพอ
นิดเดียว
แม่
แมน
แต่ก็ให้อยู่ระหว่างกับลำโพงแต่เพราะ
แม่คืนนี้ต้อง
ให้มันเลี้ยว
เราจะได้แบบสูนะ
เลี้ยวซ้าย
เต้นได้เอ็กซ์ไซส์ได้
ทำไมมันหนาวจังเลย
ว่าหนาวดอกไม่สูเราหลักกันจะให้ได้ปรับ
เขาไม่มา
ป๋ามันครบแปดนาทียังอ่ะ
ป๋ารีบเถอะ
ยังจะใกล้ละใกล้ละ
ไปถ่ายที่อื่นไป
อ่ะอืม
ไปตีกอล์ฟไป
พี่มดพี่มด
เดี๋ยวใจเย็น
พี่มดเจ้าอย่าถ่ายหนูนะหนูขาหนู
อืมมีของอืม
ได้หัวใจ
เวลองไหว้แบบแบบว่า
กำลังฟังเพลงอยู่แล้วมาปิดเพลง
ไม่ลองไหว้ให้ฟังดูให้ดูหน่อยดิ
เนี่ยกำลังกำลังได้คลิปหนึ่งแล้วกำลังจะฟัง
ว่ายังไง
ไหว้ไหว้แบบว่าให้เกียรติสระเขาหน่อยไหว้แบบไม่ใช่ไหว้แบบอีกดนะ
เพลงแล้ว แม่ แม่ พี่มดบอกว่าตอนพี่มดว่า
ยังไงเรา
ไหว้วาวไปเลย
เราเหมือนว่ายน้ำคลอง
เอออย่าไหว้นะเหมือนไหว้น้ำกอกโอ้โหคุยเอสุดยอดเลย
มาธรรมดา คือลูกคุณหนูไงคะพี่มด
โอ้โห โอ้โหลูกคุณหนู
รอพี่รอพี่มดหรือสระอยู่นะที่จะไปเล่นที่บ้าน
เห็นไหม ก็ดีแต่ว่า
ไป
เออ
ดี
สามารถตัวเองหน้าเล่นกว่าที่อื่น
ไปแล้วจะเป็นรักไป
เออ
แม่สระ
กูจะกู
ไม่เป็นไร
พี่มดน่าเล่นกว่า
บ่หลักเป็นรักทั้งกูหลักลูก
ไม่ใจเย็นจะรอรอขายโรงแรมก่อน เดี๋ยวไปทำใหม่ปรับปรุงใหม่
ถ้าเจ้าของบ้านก็
ทุนหมด
แม่หีหนูออก
กินได้เทียมูล
บ่จนมาสิลมพอแห้ง
ถ่ายยินสูงเพิ่นย่านลูกเพิ่นเพิ่นย่านเขามาเอาลักเอาลูกเพิ่นสูงเอาตรงอีปอด
สูงหลาย
ผู้ใด
อีหากูบอกกูย่านเขามาลักลูกจากของบืนบืนขึ้นนี้ทางนี้เลย
บรรยากาศครับผม
มาสมมติว่าสองสามสี่แค่หรอสามเหรอ
เท่าไหร่
สามสูงเนาะ
อุ้ยเฮ็ดอีกเนี่ย เป็นสี่จุดห้า
อ๋อ
ว่า
เขาผิดได้แบบ
แม่ทำอีกหน่อย
ทำอีกหน่อยก็ได้
อ๋อ เอ้า
แม่วัดเขาผิดได้แบบ
ฮะ ฮะ
เขาผิดได้แบบ
สองจุดเก้า
เขาจอดรถเหรอ
เล็กๆเองเนาะธรรมดาเนาะไม่แพงมาก
เกือบสาม
แต่ว่าพื้นที่มันเยอะไงแล้วพื้นที่เยอะ
อันนี้น่า อันนี้น่าจะเริ่มต้นสี่สี่จุดสาม
สี่อะไรนะ
แค่วัดซื้อไว้จอดรถไหมล่ะ
ว่า
เวลาไปซ้อม
ไม่
น่าจะเริ่มต้นอยู่สี่ล้าน
ไม่นี่ว่าจะซื้อไว้จอดรถ
สี่ล้านกว่า
พี่วัดพี่วัดมันไกลจากมันไกลจากโกสุมมันแพงเราไหม
วาปี
เก้าสิบโล
เก้าสิบโลเลยเหรอ
ซื้อไว้จอดรถเหรอ
จะซื้อไว้จอดรถพอดีอยู่บ้านมีฟอร์จูเนอร์อีกเจ็ด
ไปบ้านแพงเจ็ดสิบเก้าโลวัดวัด
มาก่อนสองพัน
วัด
โอนมาก่อน อีสัตว์
ไปบ้านแพงจากนี่บ้านวัดไปเจ็ดสิบเก้าโลครับ
ชอบฟิวอยู่นะ
วัดบิน
ออมแอมลงมาถอ
ก่อนแอม
โอ้ย
นี่นางเอกออมแอมเอาออมแอมเข้ามา
กดแล้วไม่อร่อยเหรอ
ตังเย็ด
อันไหน
ที่
มันเค็มมากเค็มมันกินไม่ได้เลย แล้วก็ปู
ตังขยก
เนี่ย
ปูเหม็น
มาฟังไงมาเนี่ยมามาเนี่ยมานี่เข้ามาดิเฮ้ย
โอ๊ยคนเอาแต่เฮียลงน้
อะไร
ใกล้สิถือถือด้าได้สักหน่อย
ออมแอมฟังไอ้เปาด่าเองอะด่าว่าไงบ่
นะว่า
อ่ะ
ฮะ
ด่าว่าไง
น้อง นกหางนกยุง น้องปลาหางนกยุง
คุยอีเบี้ยป้า
เอาทำไมถึงว่าปากนกยุงอ่ะ
ไอ้อันนั้นคือ อันนั้นคือคำพูดที่ไม่ได้ออกจากใจคำพูดที่ออกจากใจอีผีเสื้อ
น้องผีเสื้อผีเสื้อสวย
พี่เปา พี่เปา
ว่าเอาแอมเอาแบบว่ากันกูด่ามึงคำนี้เลยเมื่อกี้นี่
นะ เออด่าคำไหนด่า
คำนี้เลยคำเดียวกันเลย
เออ ใช่คำเดียวกัน
ทางเย็ดทางเย็ดกูด่าคำเดียวกันกับมึงเลยออฟแอม
เอออ่ะแฟนคลับ
หายกันนะโอเค
FC ครับ เดี๋ยวจะเปิดเพลงให้
โอเคเราหายกัน
อ่าแม่ปลาพยูนน้อยเนี่ยครับเขาร้องเรียนมานะครับผม โอเคครับ ติดตามป๋ามดอยู่ยาวลำเพลินเอาเที่ยวสวยที่สุดคือครูเอนะคะสวัสดีค่ะ